เก็บกระเป๋าไม่ต้องเยอะมีแค่เงินในมือพันเดียว แต่ใจเต็มไปด้วยความฝันออกเดินทางไปให้ไกลแค่ไหน ขึ้นรถไฟแล้วนั่งสบายผ่านทุ่งนากับภูเขาเจอผู้คนที่ยิ้มแย้มมิตรภาพใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน ไม่ต้องรู้ราแค่ใจเราก็มีค่า
ก็ตอนนี้นะครับออกมาจากเกาะพิทักษ์แล้วนะครับ ก็เช้าทานอาหารเช้าแล้วก็ออกมา ก็มาที่ลานกางเต็นท์ นะครับปลาเก๋าเกยหาดนะครับ นี่ครับ มาเอาของที่ลืมไว้ทำหล่นไว้ไปซาลาเปาฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้ววันนี้ก็จะเข้าไปบ้านกูดเนาะแต่เดี๋ยวแวะไปบางสะพานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับ ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานที่บางสะพานแล้วก็เข้าไปพักบ้านกูด เดี๋ยวดูว่า วันนี้มีอะไรไปครับ ได้ของแล้ว สวัสดีวัน เดินทางกลับนะครับ ก็ ขอพักบ้านกูด1 คืนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าไปทำธุระที่นครปฐมก็จบทริปสงกรานต์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราคงปิดทริปพรุ่งนี้เช้า ก็วันนี้ดูบรรยากาศที่ทะเลบ้านกูดครับ เขาว่าทะเลที่นี่สวยนะก็สวยจริง คือมันเป็นอ่าวใหญ่นะฮะแล้วสวยแล้วก็มีของขายมีอะไรด้วย ผมก็ไปซื้อโรตีมาเหมือนเดิม เดี๋ยวดูบรรยากาศกันครับ เป็นไงครับทะเล เดี๋ยวคือทริปเนี้ยผมว่าผมยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลยแต่ได้แค่เดินแตะๆ แต่วันเนี้ยขอเล่นแล้วกันนะ <laughs> 1 วัน โอเควันสุดท้ายก่อนกลับ โอเคครับ
ก็ไม่หวั่น กับครอบครัวและเพื่อนร่วมทาง เราก็มีความสุขได้เสมอในโลกที่กว้างใหญ่แค่มีใจและความรัก ไม่ต้องมีอะไรหรูหราแค่เดินทางไปด้วยกัน เราจะมีความสุขในทุกๆเส้นทางที่เราผ่าน
ก็ ตอนนี้อยู่บ้านกูดนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับ นะครับ แล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าประทับใจนะครับ กับ ที่พักสองที่นะ ที่ผมไปพักนะก็ ที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ที่บางสะพานน้อย แล้วก็ที่โฮมสเตย์เกาะพิทักษ์นะครับ ทั้งสองที่ก็คือพี่เจ้าของก็ใส่ใจดูแลดีมาก ใส่ใจกับคนที่เข้ามาพักนะครับ ดูแลดี ก็ผมประทับใจก็อยากจะแนะนำทั้งสองที่นี้ไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะไปนะครับ ไปพักผ่อนนะฮะเดี๋ยวก็ติดตามในคลิปได้นะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับ ไปที่ไหนฝากเป็นกำลังใจติดกดติดตามให้กันด้วยนะครับ กับคุณรวยไม่เท่าผมว่างนะครับ ผม ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาต กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับเล้งซี่โครงก่อนนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดนะฮะก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูอ่อนนะครับ อยู่ที่บ้านกรูดนะครับ ไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอทานก่อนเราไปกันเราเดินทางกลับกันแล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ข้ามสะพานไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ไม่มีเงินก็ยังสุขใจเพราะเดินทางด้วยใจที่ไม่ย่อท้อ เพราะไรแล้วนั้นสบาย ผ่านทุ่งนากับภูเขา เจอผู้คนที่ยิ้มแย้มมิตรภาพใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน ไม่ต้องรู้ราแค่ใจเราก็มีค่า พาไปกับครอบครัวสุขใจ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเวลาที่ใช้ร่วมกันบนเส้นทางนี้ขอรัก10 บาทก็พาเราผ่านไป เดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น กับ